สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้สมบัติของเสียง สองอย่างนะครับ ก็คือปรากฏการณ์บีตส์แล้วก็คลื่นนิ่ง หรือว่าคลื่นสถิตของเสียง บีตส์คืออะไร บีตส์ก็คือ เมื่อมีคลื่นเสียงความถี่แตกต่างกันเล็กน้อย เดินทางมาผสมกัน เราจะได้ยินเสียงซึ่งมีความดังค่อยเนี่ยไม่สม่ำเสมอ ซึ่งเราก็จะได้ใช้ปรากฏการณ์บีตส์เนี่ยนะครับในการปรับเทียบเสียงจากสองแหล่งให้มีความถี่เท่ากันนั่นเอง เดี๋ยวเราจะลองมาทดลองดูนะครับว่าถ้าเรามีความถี่สองแหล่งซึ่งความถี่ไม่เท่ากัน เดินทางมาผสมกัน เราจะได้ยินเสียงเป็นอย่างไร ตอนนี้เนี่ยผมจะใช้คอมพิวเตอร์นะครับทำหน้าที่เป็นตัวกำเนิดเสียง และเสียงนี่ก็จะออกไปที่ลำโพงสองข้าง ตอนนี้เนี่ยผมตั้งให้เครื่องเนี่ยสร้างเสียงความถี่ ห้าร้อย เฮิรตซ์ออกมา เราลองดูนะครับว่าเสียง ห้าร้อย เฮิรตซ์นี่เสียงจะเป็นยังไง ครับเสียง ห้าร้อย เฮิรตซ์จะมีลักษณะเป็นอย่างนี้ ทีนี้ถ้าเกิดว่าผมเปลี่ยนความถี่ที่ออกมาจากลำโพงข้างหนึ่ง ให้มีค่าสูงขึ้น เช่นเป็น ห้าร้อย กับอีกหนึ่งเฮิรตซ์ เราจะได้ยินเสียงเป็นยังไง สังเกตไหมครับว่าเสียงที่เราได้ยินเนี่ยจะมีเสียงดังค่อยดังค่อยสลับกันอยู่ นะครับ แล้วถ้าเราลองเปลี่ยนเป็น ห้าร้อยสอง เฮิรตซ์บ้าง เราก็ยังคงได้ยินเสียงดังค่อยดังค่อยอย่างที่ว่านั้นอยู่ใช่ไหมครับแต่ว่ามันจะถี่ขึ้น เสียงดังค่อยดังค่อยนี้จะมีความถี่สูงขึ้นนั่นเอง ถ้าเราเพิ่มไปอีก เป็น ห้าร้อยสาม นะครับ ห้าร้อยสี่ ห้าร้อยห้า เสียงก็จะดังค่อยดังค่อยเนี่ยถี่ขึ้นเรื่อยๆนะครับถี่ขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่ง ถึงประมาณห้าร้อยสิบเฮิรตซ์ นะครับเราก็จะได้ยินเสียงเนี่ยเกือบจะไม่มีเสียงดังค่อยอย่างนั้นอีกแล้วนะครับเหมือนกับเสียงมันดังต่อเนื่องตลอดเวลา นะครับ งั้นดังถ้าความแตกต่างของความถี่มากเกินไปกว่านี้เราจะไม่ค่อยสังเกตออกแล้วนะครับว่าความถี่ไม่เท่ากันแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ความถี่อยู่ในช่วงใกล้ๆไม่กี่เฮิรตซ์เนี่ยเราจะเห็นเราจะสามารถสังเกตได้ว่า เสียงนั้น มีปรากฏการณ์ดังค่อยดังค่อยนี้เกิดขึ้นมาและปรากฏการณ์ดังค่อยดังค่อยตัวนี้เองนะครับ ปรากฏการณ์ดังค่อยดังค่อยตัวนี้เองนี่แหละที่เราเรียกว่าบีตส์ การที่เราจะเข้าใจว่าบีตส์นี้มันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรเราก็จะต้องมาเข้าใจสมบัติพื้นฐานของคลื่นก่อนนะครับแล้วก็สมบัติพิเศษตัวหนึ่งของคลื่นที่เรียกว่าการรวมกันของคลื่น ลักษณะพื้นฐานของเสียง เสียงเป็นคลื่นชนิดหนึ่งที่เกิดจากการสั่นสะเทือนของแหล่งกำเนิดที่มีความถี่ในช่วงที่เรารับฟังได้ และการสั่นสะเทือนนี้ก็จะแผ่ไปรอบตัวในรูปของการเคลื่อนที่ของตัวกลางโดยที่มีลักษณะเป็นคลื่นตามยาว คือตัวกลางมีการอัดขยายส่งต่อกันเป็นช่วงๆไป หรือเราอาจจะมองว่าเป็นการส่งต่อความดันก็ได้เพราะว่าเมื่อคลื่นตัวกลางมีการเคลื่อนที่ ไปรวมกันก็จะทำให้ความดันสูงขึ้น และเมื่อตัวกลางเคลื่อนที่ออกจากกันก็จะมีความดันต่ำลงนั่นเอง โดยทั่วไปแล้วเราจะพิจารณาคลื่นรูปไซน์เพื่อความง่ายแต่ถ้าคลื่นมีรูปร่างแปลกๆนะครับก็จะถือว่าเป็นผลรวมของคลื่นรูปไซน์และหลายรูปรวมกันแทนนั่นเอง ในกรณีของคลื่นรูปไซน์ที่มีความถี่เดียวถ้าคลื่นนี้เคลื่อนที่ออกไปจากแหล่งกำเนิดด้วยอัตราเร็ว v เราก็จะได้การเปลี่ยนแปลงของคลื่นตัวกลางเป็นรูปไซน์ทั้งในเวลาและในระยะทาง กล่าวคือถ้าเราพิจารณาในตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งเมื่อเวลาผ่านไปตัวกลางก็จะมีการเคลื่อนที่เป็นรูปไซน์คือไปกลับรอบจุดสมดุล แต่ถ้าเราถ่ายภาพตัวกลางณขณะใดขณะหนึ่งเราจะเห็นว่าเมื่อระยะทางเปลี่ยนไปตัวกลางก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นรูปไซน์เช่นกัน และนี่ก็เป็นสมบัติสำคัญของคลื่นรูปไซน์นั่นเอง เราคงทราบไปแล้วนะครับว่าจากสมบัติข้างต้นดังกล่าวเนี่ยเราสามารถหาค่าตัวแปรต่างๆของคลื่นรูปไซน์ได้ ได้แก่ความถี่ คาบเวลา ความยาวคลื่น อัมพลหรือว่าอัมพลิจูดเป็นต้น พวกเราลองทบทวนดูนะครับว่าเราสามารถหาค่าตัวแปรต่างๆจากภาพได้ยังไงบ้าง เรื่องที่สองเนี่ยก็คือเรื่องของการรวมกันของคลื่นนะครับ การรวมกันของคลื่นเนี่ยจะเป็นการรวมกันแบบพิเศษ เมื่อคลื่นสองขบวนเดินทางมาเจอกัน คลื่นนั้นมันจะเกิดการรวมกันแบบที่เราเรียกว่าการซ้อนทับ หรือภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่า superposition ก็คือว่าถ้าเรามีคลื่นสองขบวน ขบวนหนึ่งทำให้ตัวกลางเลื่อนไปค่าหนึ่ง ขบวนที่สองทำให้ตัวกลางมีการกระจัดเปลี่ยนไปอีกค่าหนึ่ง การกระจัดรวมหรือว่าผลรวมของคลื่นเนี่ยมันก็จะมีค่าเท่ากับการกระจัดเนื่องจากคลื่นขบวนแรก บวกกับการกระจัดที่เกิดจากคลื่นขบวนที่สองรวมเข้าไปตรงๆ เราอาจจะพิจารณาการรวมกันของคลื่นแบบซ้อนทับเป็นสองกรณีสุดโต่ง ก็คือกรณีแรกคลื่นสองขบวนที่เหมือนกันเคลื่อนที่มาในทิศทางเดียวกัน โดยที่มีเฟสตรงกัน กล่าวคือสันคลื่นของสองขบวนเนี่ยตรงกัน ท้องคลื่นของสองขบวนก็ตรงกันด้วย ในกรณีนี้เมื่อเราบวกตำแหน่งของตัวกลางเนื่องจากคลื่นทั้งสองขบวน ก็จะได้ค่ามากที่สุดตลอดเวลา เราเรียกในกรณีนี้ว่าเป็นกรณีการรวมแบบเสริมกัน อีกกรณีสุดโต่งเช่นกันแต่ตรงกันข้าม นั่นก็คือเมื่อคลื่นสองขบวนมีเฟสตรงกันข้ามพอดี กล่าวคือสันคลื่นของขบวนหนึ่งตรงกับท้องคลื่นของอีกขบวนหนึ่งพอดี ในกรณีนี้เมื่อเรารวมตำแหน่งของตัวกลางเนื่องจากคลื่นทั้งสองขบวนก็จะได้ค่าเป็นศูนย์เสมอ ในกรณีนี้เราเรียกว่าเป็นการรวมกันแบบหักล้างกัน ถ้าในกรณีที่อยู่ระหว่างกลาง เราก็ยังคงได้ผลลัพธ์เป็นคลื่นรูปไซน์ที่มีความถี่เท่าเดิม แต่มีแอมพลิจูดที่เปลี่ยนไป โดยจะมีค่าอยู่ระหว่าง ศูนย์ จนถึง สอง เท่าของคลื่นแอมพลิจูดเดี่ยวๆแต่ละตัว แต่ความถี่นี้ยังคงเดิมนะครับ ไม่เปลี่ยนแปลง ทีนี้ถ้าความถี่ของคลื่นขบวนหนึ่งเปลี่ยนไป แต่อีกขบวนหนึ่งยังคงเดิม ผลการรวมคลื่นจะเป็นอย่างไร เราลองพิจารณาที่ตำแหน่งใดๆดูนะครับ ภาพคลื่นสองขบวนก็จะเป็นดังภาพนี้ เราจะเห็นว่าเมื่อคลื่นความถี่ไม่เท่ากัน รูปคลื่นสองรูปก็จะไม่ซ้อนทับกัน ซึ่งมันจะเหลื่อมๆกันไป ในภาพนี้เส้นสีน้ำเงินจะเป็นการกระจัดของตัวกลางเนื่องจากคลื่นขบวนแรก เส้นสีแดงจะเป็นการกระจัดของตัวกลางเนื่องจากคลื่นขบวนที่สอง และเราจะเห็นได้ว่าคลื่นขบวนที่สองเนี่ยมีความถี่สูงกว่าเล็กน้อย จากภาพนี้ถ้าเราอาศัยหลักการรวมกันแบบซ้อนทับกัน เราจะเห็นว่าในคลื่นรวมที่มีทั้งช่วงที่รวมกันแบบเสริมกัน ก็คือคลื่นในส่วนที่เป็นสันคลื่นเจอสันคลื่นด้วยกัน แล้วก็มีทั้งส่วนที่รวมกันแบบหักล้างกัน ก็คือส่วนที่เป็นสันคลื่นมาเจอกับท้องคลื่นพอดี ในบริเวณที่รวมกันแบบเสริมกันนั้น เราจะได้แอมพลิจูดของคลื่นรวมเนี่ยสูงสุด และในส่วนที่คลื่นรวมกันแบบหักล้างกันนั้นเราก็จะได้แอมพลิจูดของคลื่นรวมเป็นศูนย์นั่นเอง ผลรวมของคลื่นก็จะได้คลื่นลัพธ์เป็นคลื่นสีเขียว เราจะเห็นได้ว่าคลื่นรวมที่ได้มีแอมพลิจูดที่เปลี่ยนไปอยู่ตลอดเวลาโดยที่จะมีค่ามากน้อยสลับกันอยู่เป็นระยะระยะ เราคงเดาได้นะครับว่าถ้าคลื่นของสองขบวนนี้ใกล้เคียงกันมากเราจะได้เสียงที่ดังค่อยเนี่ยห่างกันออกไป แต่ถ้าเกิดว่าความถี่ของทั้งสองขบวนนี้ต่างกันมากขึ้น เราก็จะได้ช่วงที่ดังค่อยเนี่ยถี่ขึ้นถี่ขึ้นนั่นเอง ถ้าเราดูเฉพาะคลื่นลัพธ์สีเขียว เราจะเห็นได้ว่าเหมือนกับเป็นคลื่นรูปไซน์ที่มีขนาดของแอมพลิจูดเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ซึ่งจริงๆแล้วแอมพลิจูดของคลื่นนี้ก็เป็นคลื่นอีกตัวหนึ่งเช่นเดียวกันเพราะมันขึ้นอยู่กับทั้งเวลาแล้วก็ตำแหน่ง ในทางฟิสิกส์เนี่ยเราเรียกการที่มีคลื่นตัวหนึ่งซ้อนอยู่ในคลื่นอีกตัวหนึ่งเนี่ยว่าการผสมคลื่นหรือว่า modulation จากการรวมคลื่นดังกล่าวนี้เราสามารถพิสูจน์ได้ว่า คลื่นรวมที่เราได้นั้นจะมีความถี่ของช่วงดังค่อยหรือที่เราเรียกว่าความถี่บีตส์เนี่ยเท่ากับผลต่างของความถี่ของคลื่นตั้งต้นทั้งสองขบวน เช่นถ้าเสียงแรกมีความถี่หนึ่งร้อยเฮิรตซ์เสียงที่สองมีความถี่หนึ่งร้อยสองเฮิรตซ์ เราก็จะได้ยินเสียงดังค่อยเนี่ยสลับกันสองครั้งในหนึ่งวินาที หรือเราอาจจะเขียนเป็นสมการได้คือ เอฟ บี เท่ากับ เอฟ หนึ่ง ลบ เอฟ สอง ส่วนสาเหตุที่มีเครื่องหมาย absolute อยู่เนี่ยก็เพราะว่าเราสนใจแต่ผลต่างเท่านั้นเองส่วนความถี่ที่เราได้ยินนั้นก็จะเป็นความถี่เฉลี่ยของคลื่นทั้งสองขบวนก็คือ F เท่ากับ เอฟ หนึ่ง บวก เอฟ สอง ส่วนสองนั่นเองนะครับ การใช้ประโยชน์ปรากฏการณ์บีตของเสียงเนี่ยนะครับอันหนึ่งก็คือการใช้เทียบเสียงดนตรีอย่างเช่นเสียงกีตาร์เนี่ยนะครับในกีตาร์เนี่ยสายกีตาร์แต่ละเส้นจะมีเสียงที่ไม่เหมือนกัน นะครับแต่ว่ามันจะมี บางตำแหน่งนะครับเช่นถ้าเรากดเฟรตที่ห้าของเส้นแรกเนี่ยนะครับมันจะไปเสียงโน้ตตัวเดียวกับเส้นที่สอง นะครับเสียงโน้ตสองตัวนี้จะเป็นเสียงเดียวกัน การที่เขาเทียบเสียงกีตาร์เนี่ยตอนแรกๆก็ใช้หูฟังก่อนว่าให้เสียงเนี่ย ใกล้เคียงกันมากที่สุด หลังจากนั้นก็จะดีด สายกีตาร์สองเส้นเนี่ยพร้อมกันนะครับอย่างเช่นผมจะเปลี่ยนไปให้มันไม่เท่ากันนะครับ งั้นตอนนี้เนี่ยถ้าเราดูลองฟังเสียงดูนะครับ สองเส้นเนี่ยไม่เท่ากันแน่ๆนะครับไม่เท่ากันแน่ๆผมก็จะปรับจนกระทั่ง เสียงสองเส้นนี้ใกล้เคียงกันมากที่สุดแต่เนื่องจากว่าหูเราเนี่ยมันก็จะมีข้อจำกัดอยู่ว่าไม่สามารถแยกเสียงที่มัน ใกล้เคียงกันมากๆเนี่ยออกจากกันได้นะครับพอเราปรับเข้าไปถึงจุดหนึ่งแล้ว นะครับหูเราไม่สามารถแยกออกได้แล้ว ว่าสองเส้นนี้คนละเสียง นะครับตอนนี้หูเราไม่สามารถแยกออกได้แล้วว่าสองเส้นนี้เป็นคนละเสียงแต่ถ้าเราดีดสองเส้นนี้พร้อมกัน เราจะสังเกตเห็นปรากฏการณ์บีตส์เกิดขึ้นคือเสียงที่เกิดขึ้นเนี่ย เมื่อดีดพร้อมกันเสียงมันจะดังค่อยดังค่อยเป็นจังหวะลองสังเกตดูนะครับ ครับซึ่งถ้าเสียงดังค่อยดังค่อยนี้เกิดห่างๆกันนั่นแสดงว่า ความถี่ของสองเส้นนี้ใกล้เคียงกัน ถ้าเกิดว่าดังค่อยดังค่อยที่ว่านี้ ใกล้กันมากๆถี่ถี่มากๆเนี่ยนะครับเกิดถี่มากๆเนี่ยก็แสดงว่า ความถี่ของสองเส้นนี้ ต่างกันมากตามไปด้วยลองดูนะครับ อันนี้น่าจะเท่ากันพอดี นะครับ เห็นไหมครับได้ยินเสียงดังค่อยดังค่อยที่เกิดขึ้นหลักการตรงนี้ทำให้เราสามารถเทียบเสียง ดนตรีนะครับถึงแม้ว่าจะมาจากคนละเครื่อง ได้อย่างแม่นยำเพราะว่าเทียบถึงในระดับความถี่ที่เท่ากันเลย ถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่เรายังได้ยินเสียงบีตเกิดขึ้นมา ได้ยินปรากฏการณ์บีตเกิดขึ้นมาเนื่องจาก ความถี่สองเส้นไม่เท่ากัน แม้ว่าจะเฮิร์ตซ์เดียวก็ตามเราก็สามารถแยกได้จากปรากฏการณ์บีตนี้นั่นเอง เราได้ทำความรู้จักกับปรากฏการณ์บีตกันไปแล้ว ปรากฏการณ์อีกการหนึ่งที่ใช้หลักการเดียวกันคือการรวมกันแบบซ้อนทับของคลื่นก็คือปรากฏการณ์ที่เราเรียกว่าคลื่นนิ่งหรือว่าคลื่นสถิตของเสียง ปรากฏการณ์นี้ทำให้เสียงบางความถี่มีความดังมากกว่าเสียงอื่น ในระบบเดียวกัน ที่น่าสนใจมากก็คือการเคลื่อนที่ของตัวกลางในขณะที่เกิดคลื่นนิ่งนั้นบางตำแหน่งจะไม่มีการเคลื่อนที่เลยและบางตำแหน่งก็จะเคลื่อนที่ด้วยระยะกระจัดที่มากที่สุด การที่เราจะอธิบายปรากฏการณ์นี้ก็โดยการใช้วิธีคล้ายกับการพิจารณาบีตส์นั่นเอง โดยในกรณีนี้เรามีคลื่นสองขบวนที่เหมือนกันทุกประการแต่เคลื่อนที่สวนทางกันดังภาพ เราจะเห็นว่าที่บางตำแหน่งคลื่นทั้งสองมีการรวมกันแบบหักล้างกันเสมอ ทำให้ได้ผลลัพธ์ของการรวมเป็นศูนย์เสมอ ส่วนในบางตำแหน่งนั้นก็จะมีการรวมกันแบบเสริมกันเสมอเช่นกัน ทำให้ณตำแหน่งนั้นมีผลลัพธ์ของการรวมมีค่ามากที่สุด และเมื่อเราพิจารณาเฉพาะผลรวมคือเส้นสีเขียวในภาพเราก็จะเห็นว่าผลรวมของคลื่นมีค่าเป็นศูนย์ที่ตำแหน่งตายตัวและส่วนที่เหลือก็จะมีการกระจัดเป็นแบบ ฮาร์โมนิกอย่างง่ายรอบจุดสมดุล เราจะเรียกตำแหน่งที่มีการกระจัดเป็นศูนย์ตลอดเวลาเนี่ยว่าบับหรือว่าโหนด และตำแหน่งที่ตัวกลางมีการกระจัดมากที่สุดเนี่ยว่าปฏิบับ หรือว่าแอนติโนด ระยะห่างระหว่างบับจะมีค่าเท่ากับครึ่งหนึ่งของความยาวคลื่น และมีค่าเท่ากับระยะห่างระหว่างปฏิบับเช่นเดียวกัน ในกรณีของคลื่นเสียง อาจเกิดคลื่นนิ่งได้ในหลายตัวกลาง เช่น เกิดในท่อ ในเส้นลวดหรือเส้นเชือก หรือเกิดบนตัวกลางสองมิติ เช่นแผ่นหน้ากลองเป็นต้น ซึ่งเงื่อนไขการเกิดก็จะแตกต่างกันออกไป ตอนนี้เราจะมาดูตัวอย่าง ที่ตรงไปตรงมาที่สุดนะครับ ก็คือว่าเรามีแหล่งกำเนิดเสียงสองแหล่ง วางอยู่ห่างกัน แล้วทั้งสองแหล่งเนี่ย ให้เสียงที่มี ความถี่เท่ากันออกมา ซึ่งตอนนี้ก็จะใช้โปรแกรมตัวเดิม เปลี่ยนคอมพิวเตอร์เราให้กลายเป็นเครื่องสังเคราะห์เสียง แล้วก็จะใช้ความถี่ หนึ่งพัน เฮิรตซ์นะครับ ถ้าเราจำได้เนี่ยคลื่นทั้งสองอันนี้มันก็จะเดินทางมาแล้วก็รวมกันทำให้ได้บางตำแหน่งเนี่ยมี ความดังน้อยที่สุด บางตำแหน่งก็จะมีความดังมากที่สุด ซึ่งเราเรียกว่าคลื่นนิ่งนั่นเองนะครับ เราลองดูนะครับว่าถ้าเราสร้างมาแล้วเราจะได้ยินเสียงดังค่อยดังค่อยที่ตำแหน่งต่างๆกันเนี่ยจริงหรือเปล่า แต่เนื่องจากว่าเราคงวัดเสียงไม่ได้นะครับ ผมก็จะใช้โทรศัพท์ ทำตัวเป็นเครื่องวัดเสียงนะครับ ก็คือสังเกตได้จากความสูงของสัญญาณที่อยู่ในโทรศัพท์นี่ ถ้าเกิดว่าความสูงมันมากก็แสดงว่าเสียงนั้นดัง ถ้า ระดับความสูงของสัญญาณเนี่ยมันเตี้ยแสดงว่าเสียงมันค่อยนะครับ เราลองมาดูกัน นะครับ ถ้าเราปล่อยให้มันเปล่งเสียงออกมาสองข้างพร้อมๆกัน แล้วเราลองเลื่อนโทรศัพท์ไปดู เมื่อเราเอาโทรศัพท์เข้าไปใกล้ลำโพงข้างหนึ่ง เราจะเห็นขนาดของสัญญาณเนี่ยมันสูงนะครับ นั่นแสดงว่าตรงนี้นี่ เสียงดังมากนะครับ พอเราเลื่อนออกมา เราจะเห็นว่าพอเราเลื่อนออกมาได้ระยะหนึ่งเนี่ย ขนาดของสัญญาณมันจะลดลงไปจนเกือบจะเป็นศูนย์ นั่นก็หมายถึงบริเวณนี้มี เสียงเนี่ยค่อยที่สุดนะครับ ซึ่งเราก็รู้ว่านี่ก็คือโหนดนั่นเอง คือไม่มีการเคลื่อนที่ของโมเลกุลอากาศ ณ ตำแหน่งนี้เสียงก็จะค่อยที่สุดนะครับ ถ้าเราเดินต่อไปก็จะดังขึ้น ดังขึ้นอีกครั้ง แล้วก็จะเงียบลงอีกครั้งหนึ่ง นี่ก็คือโหนดอันถัดไปนะครับ เป็นโหนดอันถัดไป จากนั้นเลื่อนออกไปก็จะดังขึ้น แล้วก็ เรียบลงอีกครั้งหนึ่ง อย่างนี้ไปเรื่อยๆ จากตรงนี้เราก็สามารถหาตำแหน่งโหนดที่อยู่ในระหว่าง ลำโพงสองตัวนี้ได้นะครับ เราก็สามารถหาค่าความยาวคลื่นออกมาได้นั่นเองนะครับ สำหรับในกรณีของเสียงกรณีอื่นๆเนี่ยนะครับเราอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้แหล่งกำเนิดสองอันก็ได้ โดยอาศัยที่ว่า เสียงเนี่ยมีสมบัติการสะท้อนนะครับเราก็จะเอาเสียงอีกตัวหนึ่งมาจากการสะท้อน ของปลายระบบนั่นเองนะครับอย่างในกรณีของ ท่อเนี่ยนะครับ หรือว่าขลุ่ยเนี่ยนะครับก็คือท่อที่ปลายหนึ่งเนี่ยเปิดสู่อากาศภายนอกเสียงที่เกิดขึ้นมันก็จะเดินทางภายในขลุ่ยมาแล้วก็มาสะท้อนมาจากทางปลายท่อนะครับเนื่องจากว่ามันมีการเปลี่ยนความขัด นะหรือความต้านทานของคลื่นนั่นเอง พอคลื่นเดินทางมาถึงปลายที่เปิดออกส่วนหนึ่งก็จะสะท้อนกลับเข้าไปแม้ว่าปลายนั้นมันจะเปิดออกก็ตามนะครับคลื่นที่สะท้อนกลับเข้ามานี้ก็จะทำตัวเป็นแหล่งกำเนิดอีกตัวหนึ่งนั้นตอนนี้ก็เท่ากับว่าเรามีแหล่งกำเนิดสองส่วนนะครับส่วนหนึ่งก็ส่วนที่เราเป่าอีกส่วนหนึ่งก็คือด้านปลายที่เปิด และนี่เองก็จะทำให้ได้คลื่นออกมาสองขบวนแล้วคลื่นสองขบวนนี้ก็จะทำให้เกิดคลื่นนิ่งภายในเหลาขลุ่ยนี้ด้วย ในกรณีของการเกิดคลื่นนิ่งในท่อ จะมีข้อบังคับบางประการเกี่ยวกับตำแหน่งของบัพพะและปฏิบัพพะ นั่นคือ ถ้าปลายท่อด้านใดเป็นปลายปิด โมเลกุลอากาศบริเวณนั้นจะไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ ดังนั้นตรงปลายปิดเนี่ยจะเป็นบัพหรือโหนดโดยอัตโนมัติ ในทางตรงกันข้ามถ้าเป็นท่อปลายเปิด บริเวณที่ปลายเปิดก็จะเป็นปฏิบัพหรือว่าแอนติโนดโดยอัตโนมัติเช่นเดียวกัน จากเงื่อนไขดังกล่าว เราก็สามารถสร้างภาพของคลื่นนิ่งที่เกิดขึ้นภายในท่อปลายเปิดและท่อปลายปิดได้ดังภาพ จากภาพนี้เราลองหาความสัมพันธ์ของความยาวท่อความยาวคลื่นและความถี่เสียงที่เกิดคลื่นนิ่งในท่อดูนะครับคงไม่ยากไปนะครับ การเกิดคลื่นนิ่งของเสียงเนี่ยเป็นปรากฏการณ์ที่เรานำเอาไปใช้ประโยชน์ต่างๆได้มากมายเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นการนำเอาไปสร้างเครื่องดนตรีซึ่งเราสามารถ ปรับความถี่ได้ทำให้เราได้โน้ตเสียงต่างๆกันออกมาแล้วก็ ประโยชน์ที่สำคัญเลยก็คือ การพูดหรือว่าการออกเสียงของเรานั่นเอง ในตอนนี้เราก็ได้เรียนรู้ปรากฏการณ์ที่สำคัญสองอย่างในเรื่องของเสียงกันไปแล้วนะครับก็คือบีตแล้วก็ การเกิดคลื่นนิ่งของเสียง ยังมีปรากฏการณ์อื่นๆของเสียงอีกมากมายเลยนะครับแต่วันนี้คงได้เพียงแค่สองเรื่องนี้นะครับเรื่องอื่นก็คงต้องไว้ตอนต่อไป สำหรับวันนี้คงพอเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ